รัฐบาลพร้อมหน่วยงานด้านความมั่นคงกระทรวงการต่างประเทศและกระทรวงพาณิชย์แถลงประเด็นสถานการณ์ไทยกัมพูชาและการเจรจาการค้าไทยกับต่างประเทศค่ะเพื่อย้ำท่าทีของไทยต่อกรณีที่กัมพูชาละเมิดปฏิญญาสันติภาพโดยโฆษกกระทรวงกลาโหมชี้แจงกรณีทหารไทยบาดเจ็บจากการเหยียบทุ่นระเบิดบอกว่าพื้นที่ประสบเหตุทั้งหมดอยู่ในอธิปไตยไทยและเหตุการณ์ล่าสุดก็พบว่าการวางระเบิดมีลักษณะมุ่งประสงค์ต่อชีวิตไม่ใช่แค่ทุพพลภาพนอกจากนี้ยังพบคลิปวิดีโอที่ระบุว่าทหารกัมพูชาเป็นคนเก็บระเบิดเก่าและวางระเบิดใหม่ซึ่งอันนี้เป็นหลักฐานชัดเจนเลยว่ากัมพูชาเป็นคนละเมิดปฏิญญาสันติภาพแล้วก็ยังละเมิดอนุสัญญาออตตาวารวมถึงเป็นภัยคุกคามอย่างชัดเจนหลังจากนี้ไทยก็จะระงับการถอนอาวุธหนักเพื่อเป็นการตอบโต้ส่วนเรื่องการเก็บกู้ทุ่นระเบิดอันนี้จะยังคงเดินหน้าต่อไปใน 13 พื้นที่แม้ว่าฝ่ายกัมพูชาจะไม่ให้ความร่วมมือก็ตามค่ะ
จากการละเมิด ปฏิญญาร่วมหรือ Joint Declaration ของทางฝ่ายกัมพูชาก็ฝ่ายไทยก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องดำเนินการในเรื่องของมาตรการ ระงับการปฏิบัติตามที่เราได้ตกลงกันไว้ในปฏิญญาร่วมนะครับการระงับเราเน้นในเรื่องของการระงับปฏิบัติตามแผนหรือ action plan ในการถอนอาวุธหนักนะครับอันนี้ก็ถือว่าทุกอย่างนั้นชะลอหรือหยุดไว้ก่อน
ขณะที่อธิบดีกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์นะครับยืนยันครับไทยยึดตามข้อตกลงเดิมระหว่างโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐและนายกของไทยนายอนุทินชาญวีรกูลครับขณะนี้ภาษีนำเข้าสินค้าคงเดิมนะครับก็คือ19%ครับและจะเดินหน้าเจรจาต่อเนื่องแบบไม่ขาดช่วงควบคู่กับการหาตลาดใหม่นะครับโดยจะไม่นำเรื่องความมั่นคงและการเจรจาการค้ามาเป็นเรื่องเดียวกันครับ
ขอเรียนว่าตั้งแต่ที่ผ่านมาเนี่ยก็ยังไม่เคยมีในรายละเอียดนะคะที่จะเอาเรื่องความมั่นคงมาอยู่ใน กรอบของการเจรจาด้วยนะคะอันนี้อาจจะเป็นปัจจัยที่อยู่ภายนอกของการเจรจาเรื่องการค้าต่างตอบแทนนะคะ
ส่วนนายนิกรเดชพลางกูลโฆษกประจำกระทรวงการต่างประเทศค่ะ ย้ำว่ากระทรวงการต่างประเทศเดินหน้าประท้วงหลายช่องทางหลังเกิดเหตุการณ์ทหารบาดเจ็บจากทุ่นระเบิดเพื่อกดดันให้กัมพูชารับผิดชอบและขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นการประท้วงตามกรอบอนุสัญญาออตตาวาเรื่องการใช้ทุ่นระเบิดสังหารบุคคลและไทยจะหยิบยกเรื่องนี้ไปหารือในที่ประชุมรัฐภาคีอนุสัญญาออตตาวาครั้งที่ 22 ระหว่างวันที่ 1-5 ธันวาคมนี้ที่นครเจนีวาประเทศสวิตเซอร์แลนด์ด้วย